ดีค่ะทุกคนพบกับนิชาอีกแล้วนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือ
มาจากช่อง ปายครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะชื่อปายแล้วก็มีอยากอยากภาพ
ก็คือเดี๋ยว ใน TikTok เนาะ
ใช่
ก็คือช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของนิชา ก็ขอชื่อ ไอ จี หน่อย จะได้ไปติดตาม ไปมาเร็ว
ไอจี ใช่ไหมคะ ไอจี ดอค่ะ
ไปมายืนตรงนี้เลย
ปายค่ะเป็นปายภาษาไทย
ของ ของนิชาเป็น N I T C H A N I T C H แล้วก็ underscore A แล้วก็ N I T C H N R E E นะคะ
ใช่ค่ะนิชาเรา
เธอ TikTok ยังโดนแบน
เธอทำมานานมากเลยนะ
จริง จริง
แล้วมันแบนเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรเราจะไม่เครียดกัน ก็วันนี้เรามาเล่นแบบโบบาทาวเวอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่า map นี้คือไม่เคยเล่นเหมือนกันมาเล่นครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมก็คือตั้งแต่ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ จนถึง สิบสี่ เนี่ยเราจะรับ add ผู้ติดตามนะคะ ใครอยาก add เราก็ add มาได้นะ
ก็คือปกติก็คือไม่ได้ลงใน YouTube นานมากก็คือ แบบมาลง TikTok นะทุกคนก็เลยแบบ แต่โดน TikTok แบนก็คือเราก็เลยจะมาหัน แบบถ่ายที่ YouTube นะคะทุกคน
ใช่
ป้าเธอติดตาม YouTube ฉันยัง
เธอเธอสร้าง YouTube ยังไงฉันอยากสร้างบ้าง
<laughs> อยู่ดีๆก็คือมาทุกคนเริ่มเลย แต่มัน
โดนัทยังมีรู้และ
ทุกคนแต่ทุกคนจะเห็นว่าสองคลิปหลุดนิชาทุกคนจะเห็นว่ามันเด็กมาก เธอมันมีสองคลิปหลุดฉันด้วยนะใน YouTube อะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่รู้เลย แค่เป็นเพื่อนกันนั้นเนี่ย
แค่บางคนแทบจะไม่รู้เลยว่าฉันสร้าง YouTube ป้ายเธออยู่ไหน
เออ ฉันอยู่ด่านที่ยี่สิบสอง
ฉันอยู่ด่านที่สิบเอง
ฉันนึกว่าเธอตามฉันมา มานิว ก็คือพวกเราไม่ได้ถ่ายเอ้ยไม่ใช่ถ่ายตอกเออไม่ได้ถ่าย YouTube กัน ไม่ทุกคนอาจจะไม่เห็นเราเลย
แบบมันนานมากนะทุกคน
แต่เราบอกอายุไม่ได้นะคะ เราให้ฟังแค่เสียงพอ เสียงอาจจะเด็ก แต่
โอ้อายุอาจจะหกสิบก็ได้
ไม่บอกอายุ ไม่บอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่เดี๋ยวโดน TikTok แบน
TikTok อะไร YouTube
YouTube กับ TikTok นะคะกลัวโดนแบนค่ะบอกไม่ได้ ได้แต่ทำคลิปนะคะ แต่เราก็เปิดหน้าไปเยอะมาก
จริงๆใน YouTube ก็เปิดหน้านิชาอยู่นะ
ใช่
ใน ไอ จี ก็มีนะทุกคนสามารถไปติดตามทั้งช่องทาง
เธอรู้ไหม
TikTok ไอ จี แล้วก็ YouTube ได้
ใช่ค่ะนิชา
อ่า
นิชา
ว่า
อ่า
เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะ เคยทำ YouTube
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมเสียงเธอแปลกจัง
ฉันไม่ได้พูด
ไปยายไป
บิลีฟแน่เลย
ฮะ
ไปไปว่าทำไมเธอถึงหยุด
ฮะ
ทำไมเธอถึงหยุด
บิลีฟไง
อะไรนะ
บิลีฟถามว่าทำไมถึงหยุด
อ๋อ ก็ตอนนั้นน่ะที่ฉันตื่นขึ้นมาฝนมันตก
อ่า
แม่ฉันก็เลยบอกให้น้องปายหยุดไหม
ทุกคน
ฉันก็บอกว่าดีเลย
ไปไปไปเดี๋ยว
ให้น้องปายหยุดจะได้พักผ่อน
ทุกคนอาจจะมีเสียงแบบขัดนิดนึงนะ เพราะว่าคุยกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
จักจักจัก
บิลีฟรู้ไหมว่าเราสองคนน่ะถ่ายกันอยู
ถ่าย YouTube อยู่
่
หรอ
ก็คืออาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราเข้ามา
ไม่น้อยอะ ไม่นิดนึง <laughs> เยอะเลย
ไม่นิดนึง ไม่กินไม่นิดนึงงานฉันไม่ควรพวกเธอแล้ว
ปลายเธออยู่ไหนเนี่ย
ตอนแรกอะ อยู่นี่ตอนแรกฉันรู้ว่าเสียงน้องเธอ
ฉันไม่มีน้อง
ฉันก็งงอยู่ พอฉันพูดใช่ไหม ฉันก็นึกว่าเสียงนิชาตอบ คล้ายๆเสียงนิชา
เออ
แล้วฉันก็แบบเอ้ยนิชาทำไมเสียงเธอแปลกขึ้นนะเธอไปแอบเสียงมาเหรอ
ก็คือมีเสียงเพราะว่าเพื่อนไม่รู้ <laughs> อันนี้เราอัดจากคลิป ในแบบในกล้องนะทุกคนไม่ได้อัดจาก TikTok หรือว่าไม่ได้อัดจาก YouTube นะคะ อัดจากกล้องเนาะจะได้คลิปยาวๆ
ใช่ค่ะนิชาเราด้วย
อยู่นี่
เราด้วยฉันยังไม่ถึง ตรงนี้ง่ายฉันชอบ อ้าว ไป
ใครไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างที่เรานะคะ ก็คือพอสงกรานต์เนี่ย เราก็จะรับ add ทุกคนเลยที่ add เรามา
แต่สิ่งที่ทุกคนห้ามทำในช่องนี้คือ no drama นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เราอาจจะเหมือนคนอื่น หรือว่าเราอาจจะทำคลิปแบบ ไม่รู้ว่าเหมือนคนอื่นหรืออะไรต่างๆ ก็อย่าดราม่านะคะ
เพราะว่า
หนูข้าวมันติด แช่ไว้ หมายถึงแช่น้ำ
อุ๊ย ถึงแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวฉันไป อาบน้ำก่อนนะฉันยังไม่ได้อาบ
โอเคทุกคนก็บ๊ายบายนะคะ
เนี่ย